สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่สองจากที่การสอนอันเก่าก็คือว่าที่ผ่านมาไม่ใช่อันเก่าคือคลิปที่หนึ่งสอนว่า ความเข้มข้นนะคะะเดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือหัวเชื้อเราจะเรียกว่าหัวเชื้อเปอร์เซ็นต์หัวเชื้อเราเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้หัวเชื้อ CBD นะคะมีทั้งหมด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะกับด้าน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หัวเชื้อ CBD จาก CBD Flower หัวเชื้อ มีความเข้มข้นของ CBD เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปหัวเชื้อ THC นะคะ ตัวนี้ หัวเชื้อมีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ THC อันนี้ก็เอามาจากดอกกัญชานะคะแล้วแต่ว่าเราจะผสมสายพันธุ์หรือไม่ผสมสายพันธุ์ เห็นไหมคะมีความแตกต่างกัน หัวเชื้อ CBD แบบนี้เราสกัดโดย ซี โอ ทู นะคะ อันนี้หัวเชื้อ THC เราสกัดโดยบิวเทน คนก็จะถามว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงมันก็จะมีทางการแพทย์อันนี้เราใช้ทางการแพทย์เนาะมันไม่ใช่สันทนาการ ว่าสกัดจาก ซี โอ ทู ก็คือมันสกัดปุ้งเข้าไปมันจะหายหมดเลยซึ่งทางการแพทย์นะคะก็ได้รับการยอมรับเป็นอันดับหนึ่งสูงสุดเลยว่าปลอดภัยที่สุดเพราะจะไม่เหลืออะไรเลย ส่วนหัวเชื้อ THC ที่เราสกัดโดยบิวเทนนะคะ บิวเทนเนี่ยทำไม THC เราถึงใช้บิวเทนเพราะว่าเราต้องการ เขาเรียกว่า full spectrum ก็คือว่าเราต้องการค่าต่างๆนอกเหนือจาก THC เนี่ยให้ได้เยอะ ในนี้นะคะจะมี CBD ที เอส เอ่อมี ซี บี ซี บี ซี ซี บี จี ซี บี เอ็น อะไรหลายๆอย่างฉะนั้นเขาจะเรียกว่าเป็น THC full spectrum ฉะนั้นก่อนที่เราจะนำมาผสมเป็นขวดแบบนี้ เราจึงจำเป็นต้องทำ Certificate แบบนี้นะคะ สำหรับ ตัวหัวเชื้อเปอร์เซ็นต์ ส่วนเมื่อเรานำมา ทำเป็น formula ต่างๆแล้วก็จะต้องมีรูปสินค้านะคะการบรรจุภัณฑ์แบบนี้ ว่ารูปบรรจุเป็นลักษณะแบบนี้นะหัวแบบนี้สีแบบนี้นะแล้วมีมิลลิกรัมความเข้มข้นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเมื่อถึง มือผู้บริโภคจะเป็นลักษณะแบบนี้